ที่เราคืออะไรทำชีวิตให้มันอยู่กับปัจจุบัน คนที่เอาชีวิตไปอยู่กับอดีต มันก็จะไปหวนหาถึงอดีตทำไมชีวิตต้องเป็นอย่างนี้จำลำบากลำบนเกิดขึ้นเพราะมีวิบากกรรมอะไรทำไมเกิดมาต้องชดใช้กรรม ทำไมสามีภรรยาที่เคยรักเราปัจจุบันเขาไม่รักเราแล้ว มันหวนหาถึงอดีต บางคนก็รอคอยจากอนาคต งวดวันที่หนึ่งวันนี้จะออกอะไรนะ งวดวันที่สิบหกจะออกอะไร วันนี้อาจารย์จะพูดเลขอะไรหรือเปล่าจะได้เอาไปตีหวยถูก วันวันมันมัวจะคิดอะไรอนาคตว่าเมื่อไหร่จะหมดหนี้หมดสินจะทำยังไงให้หมดเนื้อให้มันหมดหนี้หมดสินจะทำยังไงให้ชีวิตเจริญรุ่งเรืองประสบความสำเร็จร่ำรวยเงินทอง มันคิดถึงแต่อนาคตอย่างเดียว ไม่อยู่กับอะไรปัจจุบัน ดังนั้นใครก็ตามถ้าไม่อยู่กับปัจจุบัน มัวแต่ โหยหาถึงอดีตรอคอยถึงอนาคตเขาย่อมไม่มีความสุข นั่นเรียกว่าหนึ่งในวิถีชีวิตของพวกเราที่ชอบทำให้ตัวเองมาดูยาก ยากเพราะใครอีกแล้วเพราะตัวเราเองทำมันยากอีกแล้ว ดังนั้นเราพยายามอย่าไปสร้างเหตุปัจจัยที่ทำให้ตัวเองเนี่ยทำอะไรก็แล้วเด้อดูยากไปหมดทำให้มันดูง่ายไว้ ง่ายที่สุดคือการอยู่กับปัจจุบันขณะ ปัจจุบันขณะเนี้ยทำอะไรให้รู้อยู่กับสิ่งนั้นว่าเรากำลังทำสิ่งเนี้ยกำลังทำสิ่งเนี้ย